ดีครับอยู่ใน Roblox ใน map Doors นะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ที่ผมอยากจะเล่น map Doors ให้ชนะนะ ก็หวังว่ามันจะชนะนะครับ ดูเดี๋ยวผมตายซ้ำซากมาประมาณ สามสิบ กว่ารอบได้แล้ว ก็ยังไม่ชนะนะครับผม ไม่รู้มันจะยากไปไหนเลยผมผมผมเล่นโง่เองเปล่าไม่รู้นะ เอาเป็นว่าผมจะตัดมาให้ดูเฉพาะบางส่วนนะครับผม คือระหว่างทางผมก็แวะฟาร์มเงินมาด้วยนะ มันเป็นความโลภที่แบบว่าแก้ไม่หายจริงๆอ่ะ เอ๊ะผมน่าจะผ่านมั้งนะ เคยผ่านมาแล้วสองรอบเองนะ แค่สองรอบ แล้วผมก็วิ่งมาผิดทาง ก็เนี่ยเห็นอย่างที่เห็นนะ มันวิ่งนำหน้าผมไปนู่นแล้ว โอ้โห มารอบนี้ผมผ่านแน่นอน เพราะผมเอายาโดปมาด้วยอะ และในที่สุดก็ผ่านนะ เป็นรอบที่สาม เหลือจะเชื่อเลย จากนี้จะยากตรงที่ด่านที่ห้าสิบนะ ประมาณสี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ย อ่า พอมาถึงก็ อย่างที่รู้ว่า เสียงที่คุ้นเคยอะ เฮ้ย ไอ้ตรงนี้ผม ผมไม่เคยมาแก้มันสักครั้งนะ ผมไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงนะ ไอ้ตรงกดรหัสอะไรนั่นน่ะ จนแล้วจนรอดผมก็เก็บมาจนครบหมดแล้วนะ หวังว่างั้นนะ มันมีห้าตัวปะ อันนี้คือเท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะ ไม่รู้ดิ คือเก็บมาครบแล้วนะ ห้าตัวเนี่ย เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดูว่า อ๋อรอรอมันเดินไปเหรอนะเอาเอาอย่าเดินมาทางนี้นะเฮ้ย โอเคมันมันไปข้างหลังผมนะ ผมยังมีความหวาดระแวงตรงที่ว่าเวลามันอยู่ใกล้ผมผมไม่กล้าเดินนะ กลัวมันจะกลัวมันจะได้ยินเสียงย่องไง มา ได้ละ เออสาม มันมาข้างหลังผมปะเอาไงดีวะผมผมควรจะใส่ต่อดีวะ หรือว่ารีบใส่แล้วก็รีบไปแหละ มันอยู่ข้างหลังผมนี่เองเนี่ยโอเคผมอยู่นิ่งๆไว้ก่อน ไม่นะไม่นะอย่านะ อย่านะ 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 อย่านะเอา ได้ไงอ่ะโอ้เหลือจะเชื่อเลยว่ะที่ผมไม่ยอมใส่รหัสไปต่อนี่คือผมผมกลัวมันได้ยินเสียงไง แล้วก็ตายเลย แล้วก็กลับมาวิ่งใหม่ที่ห้องสามสิบเอ็ดนะครับ ว่าผมเริ่มเบื่อเสียงมาละแต่รอบนี้ผมเอายามาสามกระป๋องแล้วกลัวไม่พอสุดๆเลยนะเอาเอาวิ่งติดเฉยเลย ผมว่าผมไปรอด มาดิโคตรเร็วอ่ะดูดิ โอเคผ่าน วู้เร็วมาก ผมใช้ผมใช้ไปตั้งสองขวดเลยนะ โอ้โห สิ้นเปลืองจัดเลย รอบนี้ผมมั่นใจว่าผ่าน จนแล้วจนรอดผมก็เก็บรหัสมาดูเหมือนจะครบหมดแล้วนะ มันต้องเอ่อเรียงตามรูปอะไรบนกระดาษนี้สักอย่างนะแต่เป็นว่า น่าจะถูกแล้วนะ เร็วดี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 มันมาหลังแล้วเนี่ย โอเค ไปละ โอเคผ่าน โอ้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่ครั้งแรกเลยฮะ มันมัน ตายมาหลายรอบแล้วตรงเนี้ย อู้ห้องต่อไปนี่คืออะไรนี่ อะไรเนี่ย คุยได้ด้วยแฮะ โอ้มีของขายด้วยเว้ย มีไฟฉายห้าร้อยใช่ป่ะ ไม้กางเขนห้าร้อยกุญแจกะโหลกสี่ร้อย อันนี้อะไรโดเนทให้สิบ เอ่อโหผมซื้อยากับไฟฉายไปดีกว่า เพราะเงินไม่น่าจะพอ เออ มันมันปิดมันปิดเพลงได้ป่ะเนี่ย โอเคปิดไม่ได้ไฟฉายแล้วนะสำคัญมาก เหมือนเหมือนผมได้ยินอะไรบางอย่างอะ อ่ะโอเค เข้าตู้ก็ได้ปะ มายัง โอเคมาจริงด้วย ตรงนี้น่าจะให้วิ่งลูปเดิมมั้ง แต่ผมมียาอยู่ด้วยดิ น่าจะวิ่งสบายกว่ามั้งนะหรือว่านานกว่าไม่รู้ดิผมไม่เคยได้มาวิ่งรอบสองเลย อันนี้คือครั้งแรกนะที่มาวิ่งรอบสองเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่ารอบแรกตรงที่ว่ามันไม่ต้องนั่งมามุดนั่นมุดมุดนี่นะ ง่ายจัด เฮ้ยมาละตัวนี้โคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย มันเหลี่ยมอะ คือผมไม่รู้ได้ดีว่ามันจะวนไปกี่มากี่รอบอะ โอเคนี้รอบที่หนึ่งแล้วนะ ออกตู้นะ รอก่อน โอเคเข้า ออกก่อน มีอีกรอบปะ ไม่มีอีกรอบจริงด้วยเว้ย ดีก็กดเข้าตู้ทันอ่ะ โอ้โห มีอีกรอบปะ โอเคไม่มีนะสามรอบ โคตรเกลียดเลย รู้สึกว่ายิ่งยิ่งมาห้องสูงๆมันจะซ่อนในตู้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ โอเคเปิดไฟโอ้โหเจอตัวนี้กะ ก้มหน้าหลบนั่น ใกล้หนึ่งร้อยแล้วฮะ โอ้จะได้ผ่านสักทีคือคือช่วงหลายๆวันมานี้ผมค่อนข้างที่จะหมกมุ่นอยู่กับเกมนี้ จนถึงขั้นเก็บไปฝันเลยนะ คือเล่นจนเก็บไปฝันน่ะคิดดู โอ้โห อันนี้ตรงนี้ยังไม่เคยมาเนี่ยแบบผมอยากจะชนะสักครั้งแล้วก็เลิกเล่นไปเลยเว้ย วันนี้ได้จบจบไปสักทีโอ้โห ผมจะ ลงอาทิตย์ละคลิปหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับเกมนี้นะ อู้ห้องมืดอีกแล้ว อู้ห้องใหม่ๆว่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเว้ยห้องแบบนี้ มีตู้ไว้ซ่อนด้วย ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง โอเคน่าจะห้องมืดยาวๆเลย เดินไปเรื่อยๆอู้ง่ายเลยนี่ งั้นคงจะต้องต่อเนื่องแล้วแหละ ยังไง ยังไม่มีอะไรนะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกฮะโอเคซ่อนนะ โอเค แฮ่ไม่ได้กินแล้วนะ เอาไฟดับเอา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 ไงอะเอา เอา จู่ๆไฟฉายก็ดับแล้วก็โดน ลัสค่าโอ้โห คือมันจะผ่านอยู่แล้วอ่ะโอ้โห มาอีกรอบเลยรอบนี้ผมเผลอใช้กางเขนไปแล้วด้วย เออ อ๋อมันติดอะไรเนี่ยอ๋อมันติดกับดักเนี่ยเหรอ น่าจะใช่นะไตแล้วน่าจะติดกับดักเนี่ยแหละ ยังไง โอเคคราวนี้มันมานะ ห้า นี่ไงผมรู้วิธีรับมือแล้วขอแค่ไม่ไปวิ่งวิ่งประมาณขอบๆแล้วกันนะ จะได้ไม่โดนกับดัก มั้งนะ รอบนี้ผมว่าผ่านมา มาไกลแล้วนะ เอ้าเหยียบกับดักอีกแล้วอ๋อเรียบร้อย เรียบร้อย ตู้อยู่ทางซ้ายผมว่าทันนะ เอาไม่ทัน